กราบสวัสดีพยพมยกทุกท่านนะครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไปเห็นข้อความหนึ่งใน TikTok นะครับใน TikTok นะเราไปเจอข้อความที่ไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่แต่เป็นการปั่นมากกว่านะครับโดยข้อความนี้กล่าวว่า พวกที่ตามแพรวพราวซันปยอ นะครับเดือดมาก ต้องการอะไรอีกก็คือปยอปัญญาอ่อน นะ เท่ากับปัญญาอ่อน แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาปัญญาอ่อน การที่เขาไปติดตามคนที่เขาชอบคนที่เขารักศิลปินที่โปรดปรานเนี่ย เขาจะต้องปัญญาอ่อนเลยเหรอหรือยังไงครับ ฮะ คุณคิดว่ายังไง คุณคิดว่าศิลปินที่คุณติดตามอยู่อ่ะเขาดีมากเลยเหรอ เพียงเพราะว่าคุณเที่ยวไล่กัดไล่เห่าก็ไปทั่วเนี่ย นะถ้าแพรวพราวกับซันลงไปตอบโต้คนพวกนี้นะครับแพรวพราวกับซันก็เป็นหมาเพราะว่าคนพวกนี้เป็นหมาชอบกัด ถูกไหมครับ หมาชอบรอบกัด แล้วคิดได้ยังไงต้องการอะไรไอ้คิดได้ยังไงมันคิดไปแล้วเราพอเข้าใจนะว่าคนมันคิดยังไงก็ได้เราเห็นแต่แฟนคลับนะครับที่คอยส่งเสริมคอยสนับสนุนถ้าเป็นแฟนคลับแพรวพราวจริงๆนะแต่เราเห็นศิลปินโดนกระทำมาเยอะมาก ศิลปินโดนด่าโดนว่าร้ายสารพัดนะครับ ถาโถมเข้ามาเลยใครจะว่าใครจะด่าอ่ะจัดมาเลยทางศิลปินเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ปล่อยผ่านนะเขาก็ต้องดูเคสตัวอย่างด้วยว่าอันไหนที่รุนแรงอันไหนที่ไม่ควรเอาไว้นะครับแต่ด้วยคนที่ว่าแพรวพราวเป็นคนอดทน มีความอดทนเป็นผู้หญิงที่แกร่งและอดทนค่อนข้างสูงจึงมีภูมิต้านทานกับพวกคอมเมนต์เดือดๆพวกนี้ได้ นะรับมือกับพวก ไอไวรัสเชื้อโรคพวกนี้ได้นะฮะแล้วบอกเลยว่า ต้องการอะไรอีกคือ มันไม่มีใครต้องการอะไรหรอกเพราะว่าต่อให้คุณเมนไม่ดียังไงก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับศิลปินนะครับไม่มีแน่นอนฉะนั้นเนี่ยแพรวพราวเขามาไกลแล้วซันเขามาไกลแล้วเขาอยู่กับปัจจุบันการที่คุณไปว่าเขานะครับเราพอเข้าใจว่าศิลปินเนี่ยยิ่งอยู่ในที่สว่างยิ่งมีคนรักยิ่งมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติ เบเบ normal เลยนะครับแต่ว่าการที่มีแฟนคลับเนี่ย ไปต่อว่าแฟนคลับไปกล่าวว่าร้ายแฟนคลับด้วยกันเองเนี่ยว่าปัญญาอ่อนที่ไปติดตามแพรวพราวซัน ไอคนว่าเนี่ยปัญญาอ่อนยิ่งกว่าเคยเห็นแต่ศิลปินโดนด่าโดนคุกคามโดนว่าอันนี้แฟนคลับที่ไปติดตามยังโดนเลย แล้วก็ลามมาถึงแอดดิวเลยนะฮะคือแบบ ว่าแอดเสนอข่าวในทางบวกเกินไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปอวยจนเกินงามเกินพอดีอวยสองคนนี้เกินงามเกินพอดีนะครับแล้วจะให้กูอวยยังไงอะ ฮะจะให้กูพูดยังไงในเมื่อกูเป็นสไตล์กูอย่างเงี้ย ก็บอกก่อนเลยนะครับว่า เขามาไกลแล้วอะไรที่เป็นความทรงจำก็ให้เป็นความทรงจำสีจางๆนะครับเป็นความทรงจำที่ดีระหว่างเรื่องของ คู่เก่าของเขา เรื่องราวของความรักของเขานะครับในเมื่อมาไกลแล้วเดินหน้าอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ต้องไปให้สุดทาง แล้วเราก็จะเห็นพวก เชื้อโรคพวกนี้ พวกเห็บหมัดพวกนี้เกาะติดไม่ปล่อยเลยนะครับ เกาะติดซะยิ่งกว่าปลิงยิ่งกว่าเห็บหมัดอีกนะ อันนี้เอายืมคำแพรวพราวมาพูด <laughs> นะครับ เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยคนพวกนี้มาว่าปัญญาอ่อน คือไม่ได้ว่าศิลปินนะศิลปินแพรวพราวซันเนี่ยขอพักก่อนแต่มาว่าแฟนคลับด้วยกันเองว่าไปติดตามไป follow เขาเนี่ยคุณปัญญาอ่อนมาก แล้วต้องไปติดตามใครถึงไม่ปัญญาอ่อนครับต้องไปติดตามใครถึงไม่เทพต้องไปติดตามใครถึงจะทำให้มันดูมีสง่าราศี ต้องไปติดตามคนที่เขาแบบรวยๆอย่างเงี้ยเหรอรวยๆมีเงินอย่างเงี้ยเหรอครับหรือยังไงทำไมคุณไม่ดูที่ความสามารถของเขาล่ะทำไมคุณไม่ดูที่ การทำงานของเขาดูว่าเขาสามารถเลี้ยงลูกได้หรือเปล่ามีผลกระทบกับลูกเขาหรือเปล่าเขาทำงานแบบนี้ในขณะที่เขาโดนด่าโดนว่าโดนสาปเขายังสามารถที่จะเลี้ยงลูก เขาต้องแกร่งขนาดไหนเขาต้องเก่งขนาดไหนคุณมองข้อนี้สิไม่ใช่ว่าคุณไปว่าเขาว่าปัญญาอ่อนนะอันนี้ก็ต้องรวมถึงแอดดิวด้วยดิเพราะว่าแอดดิวก็ติดตามแพรวๆนะครับก็เป็นแฟนคลับแพรวซัน ฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นผลกระทบโดยรวมมันกระทบองค์กรเลยนะฮะกระทบคนที่เขาเชียร์ก็คือหลอกด่านะคอมเมนต์หลอกด่าหลอกด่าแม่ๆหลอกด่าคนที่ติดตามแพรวซันนะครับว่าปัญญาอ่อนนี่แหละต้องการอะไรอีกต้องการอะไรจากสังคมอีกต้องการอะไรอีกนะบุญบาปว่าไปนะ แพรวพราวซันเนี่ยเขาอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุข happy ในทุกๆวัน every day every month every year นะครับจะเจอแต่แพรวซันทุกพื้นที่มีแต่แพรวซันแพรวซันก็จะสร้างความสุขนะครับ S&P ให้กับพวกเราให้กับแฟนคลับแฟนคลับเนี่ยเขาชอบเขาจะลุ้นพอเขาจะลุ้นคนที่เขาชอบเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าคู่เนี่ยเหมาะสมกัน เขาก็เลยอยากจะให้สมหวังอยากจะให้แพรวพราวมีความสุขกับคนที่รักในปัจจุบันใน part ปัจจุบันก็แค่นั้นเองฉะนั้นเนี่ยไอคนที่บอกว่าปัญญาอ่อนเนี่ยนะ คือมันคิดไม่ได้ นะครับตัวมันเองเนี่ยมันอิจฉาเขาที่เขาดีกว่ามันในเรื่องของความสวยหน้าตา ถ้าเป็นผู้ชายก็ในเรื่องของความหล่อของไอ้เจ้าซันด้วยนะแล้วก็ความสามารถด้วยน้องพัฒนาตัวได้รวดเร็วนะครับก็เลยเกิดการอิจฉากันก็เลยเกิดการที่เดี๋ยวกูจะต้องไปขายน้ำปั่นก่อนนะครับขายน้ำปั่นในห้องนี้สักนิดนึงไปขายน้ำปั่นไปปั่นป่วนพอไปปั่นป่วนได้นะครับเขาจับได้คุณก็บล็อกตัวเองออกจากสังคม เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเชื้อโรคเชื้อโรคร้ายนะครับตัวไวรัสก็ได้ไวรัสมันจะแพร่ระบาดไปทั่วทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram นะครับหรือเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะสามารถแพร่กระจายได้หมดเลยนะฮะ ก็ Follow ต่อไปแล้วกันใครที่ชอบแพรวซันนะครับส่วนคนที่ไม่ชอบ เราห้ามความคิดเขาไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ไปประกาศว่าเดี๋ยวศิลปินจะออกมาพูดนะว่าใครที่จะตามฉันมาใครที่จะอยู่ข้างฉันใครที่จะดีกับฉันใครที่จะคิดเห็นเหมือนกับฉันก็ตามฉันมาอะไรประมาณนี้นะครับศิลปินไม่ได้ทำอย่างนี้แน่นอนศิลปินเขาเดินหน้าอย่างเดียวเขาไม่ทำแบบนี้แน่นอนครับมันไร้สาระใครชอบก็เข้ามาใครไม่ชอบก็ออกไปดีที่สุดนะออกไปดีที่สุดเลยไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมา follow แค่นั้นเองจบ นะ ไม่ต้องการอะไรอีก นะครับ ไม่ต้องการ มีแสงไม่ต้องการชื่อเสียงศิลปินต้องการอยู่ในจุดที่มีความสุขและสบายที่สุดนั่นก็คือเขาอยากจะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับส่วนพวกที่บอกว่าปัญญาอ่อนพวกนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ต้องปล่อยไปนะเพราะสุดท้ายแล้วไอ้คนที่ว่าเนี่ย ก็ปัญญาอ่อนมากกว่านะครับเอาวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ